สวัสดีครับ ไม่ได้พบกันนานครับ วันนี้มา รีวิว Casio Edifice นะครับ เป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ รหัส EQS แปดร้อย เรือนนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ สังเกตดีๆครับ ฝาหลังมันจะมีเลเซอร์ เนี่ยนะครับ ตัวก๊อปจะไม่มีนะครับเนี่ย เนี่ยเลเซอร์บางๆสองจุดเนี่ยนะครับ ถ้าเป็น ตัวธรรมดาไม่ใช่ Solar มันจะมีแค่แถวเดียว ถ้าเราเหลือบแสงจะเห็นนะครับ มันจะบางกว่า ตัวนี้ตัวก๊อปก็มีนะครับ แล้วตัวแผงตัวนี้นะครับจะเป็นพลังงานเป็นแบบโปร่งแสงครับ เพื่อโดนแสงแล้วชาร์จ พลังงานไปที่แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ โครโนกราฟ เวลาจับเวลานะครับ ตัวนี้เป็นนาฬิกามือสองนะครับ ส่วนลูกค้าเอามา ติดเข็มนะครับ เข็มบรุษ เป็นระบบโครโนกราฟนะครับ แต่สำหรับเครื่องเนี่ยก๊อป จะไม่มีครับ พวกฐาน Solar พวกอะไรนะครับ ดูง่ายๆเลย อันนี้ตัวแท้เลยนะครับ ส่วนบานพับ จะเป็นบานพับตอนเดียวนะครับ สังเกตความคมของอักษรนะครับ อักษรจะคมชัดนะครับ นี่ขนาดใช้งานนะครับ ส่วนฝา เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเครื่องนะครับ ด้านในนะครับ ปกติแล้วจะมีหมึกดำนะครับ ช่างคนเก่าน่าจะ มีการล้าง เอาแอลกอฮอล์หรืออะไรสักอย่างล้างหมึกมันเลยหายนะครับหมึกดำ ฝาหลังก็จะเนียนครับนะ ไม่มีก้นหอยเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฝาหลังด้านในปกติจะมีหมึกดำนะครับ แต่นี้รายการซ่อมของ เขาเคยทำมานะครับ แต่โดนลบหมึกดำไป อันนี้ตัวเครื่องนะครับ ถ้าเป็นตัวก๊อปนะครับเครื่องจะไม่ใช่รุ่นนี้เนาะ นี่ครับ ตัวเครื่องเขานะครับ ตัวนี้พลังงานแสงครับ ตัวรหัสฐานก็จะไม่เหมือนปกติปกติจะเป็นรหัสขึ้นต้นด้วย เอส อาร์ นะครับ ตัวนี้ ขึ้นต้นด้วย ที เอส นะครับ รหัส ที เอส เก้าสองศูนย์ พลังงานแสงนะครับ เป็นเครื่องญี่ปุ่น ถ้าเป็นตัวก๊อปฐานนะครับ จะมีสติกเกอร์สีทองทองแปะคาดว่า Casio อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แปะไว้พวก mirror พวกก๊อปนะครับ ของแท้ไม่มีนะครับ ถ้าใครมีเปิดมาก็ก๊อปแน่นอนครับ บริษัทไม่มีนโยบายเอาติ๊กเกอร์ไปแปะฐานนะครับ เขาติดไว้เพื่อพวก mirror เวลาซื้อของครับ แล้วคืนของเนี่ยเขาห้ามเปิดห้ามอะไรเขาจะดูติ๊กเกอร์ตัวนั้นนะครับ ว่าเราแกะฐานไหม มีรอยไหม หมดประกันไหม อันนั้นพวก mirror พวกงานก๊อปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคาร์บอนแท้นะครับ น่าจะเป็นคาร์บอน เป็นคาร์บอนแท้ ก๊อปก็มีนะครับ คาร์บอนแท้ แต่ถ้าโป่งหน้าหน้าโปร่งแสงอย่างเงี้ยครับ ตัวของก๊อปมันทำไม่ได้ครับ เนี่ยพลังงานแสงอาทิตย์ จะมีหน้าโปร่งแสงไว้นะครับขอโทษด้วยนะครับ เพิ่นขาตั้งกล้อง <laughs> ใช้กล่องเอา โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ได้นะครับ เพื่อความรู้กับคนที่ไม่รู้ไปโดนหลอกมานะครับ ก็วิธีการ setting เข็มก็มีนะครับ อย่างรุ่นนี้ setting เข็มนะครับ อย่างตัวนี้กดจับใช่ไหมครับ ถ้าเข็มตัวนี้ไม่ตรงนะครับ เราสามารถ setting ได้ก็โดยการดึงเม็ดมะยมครับ ดึงสุดเลยนะครับ กดตั้งถอยหลังและเดินหน้าได้ครับ จะใช้กดตัวนี้เอา ตัว setting เข็มนะครับ ตัว set set เข็ม ไม่ใช่ setting เนาะ <laughs> ตัวเซตเข็มนะครับ โอเค ก็วันนี้มีมาแค่นี้ครับ วิธีการดูสังเกต ถ้าเป็นรุ่นใหม่ครับ สังเกตที่ฝางเดียวก็ได้ครับ เหลือบแสงครับว่ามีเลเซอร์ตัวนี้หรือเปล่านะครับ สำคัญเลย ดูง่ายๆเลย ไม่ต้องไปเปิดเครื่องก็ได้ครับ ดูแค่เลเซอร์ครับ รุ่นใหม่จะมีหมด แต่ถ้ารุ่นเก่ายังไม่มีนะครับ อันนี้ แต่ถ้าเราซื้อมาใหม่เนี่ย ยังไงก็ต้องเป็นรุ่นใหม่ละ เลเซอร์อันนี้สำคัญครับ มันจะตอกไม่ลึกนะครับ มันจะเป็นเส้นเลเซอร์บางๆ ถ้าเป็นของก๊อปมันจะตอกอย่างนี้เลย ตอกแน่นๆอย่างนี้เลย โอเค ขอบคุณมากครับ